บริษัทเรือเร็วลมพญาทำพิธีส่งมอบงานขุดลอกร่องน้ำทางเดินเรือเกาะเต่า เมื่อวันที่ 29 มีนาคม 2567 ณ บริเวณท่าเทียบเรือบริษัทเรือเร็วลมพญาจำกัด ได้จัดให้มีพิธีส่งมอบงานขุดลอกร่องน้ำทางเดินเรือเกาะเต่าให้กับกรมเจ้าท่า โดยมีนายกรเพียรเกาะ รองประธานกรรมการบริษัทเรือเร็วลมพญาจำกัด นางสาวจิตติพรศรีสุข ผู้จัดการบริหารฝ่ายการตลาดอาวุโส พร้อมด้วยพนักงานบริษัท ได้ร่วมส่งมอบเอกสารงานขุดลอกร่องน้ำทางเดินเรือให้กับกรมเจ้าท่า ผ่านสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคสาขาเกาะพะงัน โดยมีนายนพดลขาวมะลิ นายอำเภอเกาะพะงัน นายวัชรินทร์ฟ้าสิริพร นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลเกาะเต่า เจ้าหน้าที่จากสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาค สาขาเกาะพะงัน เป็นผู้รับมอบ ทั้งนี้เพื่อประโยชน์สาธารณะกับชาวเกาะเต่า สำหรับร่องน้ำดังกล่าวเป็นร่องน้ำที่สำคัญกับเกาะเต่า ที่แต่ละวันจะมีเรือเข้าและออกตลอดทั้งวัน และการดำเนินการขุดลอกร่องน้ำดังกล่าว บริษัทเรือเร็วลมพญาจำกัดได้ใช้เงินถึง 10 ล้านบาทในการดำเนินงานสำหรับการส่งมอบงานขุดลอกร่องน้ำทางเดินเรือเกาะเต่าในครั้งนี้ ถือว่าเป็นหัวใจหลักของเกาะเต่า ที่นักท่องเที่ยวและชาวเกาะเต่าจะได้ใช้ประโยชน์เข้าและออกจากเกาะเต่า นอกจากนี้เรือที่นำนักท่องเที่ยวที่เรียนดำน้ำก็ใช้ร่องน้ำนี้สัญจรเช่นกัน ร่องน้ำนี้ยังเป็นร่องน้ำที่สร้างรายได้ให้กับชาวเกาะเต่าจากการท่องเที่ยว
สิ่งแรกก็คือขอขอบคุณบริษัทลมพระยานะครับ ที่ได้สมทบทุนและก็ได้ร่วมทำในเรื่องของการขุดลอกร่องน้ำซึ่งก็เหมือนที่ลมพระยาบอกครับ ถ้าเกาะเต่า ตรงที่สะพานนี้เป็นหัวใจก็คือร่องน้ำก็คือเส้นเลือดนะครับ ก็ขอขอบคุณแทนชาวบ้านทุกคนทุกกลุ่มเรือทุกลำนะครับ ที่ได้ใช้ร่องน้ำให้เกิดประโยชน์ และก็ไม่ได้เกิดปัญหาต่อการสภาพการใช้ของเรือด้วย ก็ขอบคุณจากใจเลยครับ ขอบคุณครับ
สนับสนุนข่าวโดย โรงพยาบาลวัฒนแพทย์ สมุย ร้านอาหารมิสสมุย บริษัทเรือเร็วลมพญาจำกัด ร้านอาหารฮักสมุย โฮมมาร์ทฟ้าทวีพร และฟ้าทวีพรเดคคอร์ ร้านอาหารบีชเมาน์เทนคลับขนอม ร้านอาหารหนานหยวน